ลงสตอรี่ใส่เพลงใน Facebook แต่เนื้อเพลงดันหาย ทำยังไงดี ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการลงเพลงในสตอรี่ Facebook นะคะ แล้วเนื้อเพลงของเราเนี่ยดันหาย โดยปกติถ้ามันมีเนื้อเพลงเขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นเนื้อเพลงให้เราทราบเนาะ แต่ตอนนี้พอเรากดสัญลักษณ์นั้น เนื้อเพลงกลับหาย เนื้อเพลงไม่มีเลยนะคะเดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหานี้กัน ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราเข้าไปที่ Facebook จากนั้นให้เรากดไปที่สร้างสตอรี่ จากนั้นให้เราทำการลงสตอรี่ปกติของเราที่เคยลงนะคะ ของนั้นก็จะเป็นลงรูปภาพแล้วก็จะเพิ่มเพลง สมมุติว่าน้ำจะเอาเพลงนี้ เห็นไหม อย่างเพลงโหยหาเนี่ยจะมีเนื้อเพลงเขาก็จะขึ้นให้เลยว่ามีเนื้อเพลง เราก็กดไป อันนี้ของน้ำเนี่ยขึ้นเนื้อเพลงนะคะท่านผู้ชม ส่วนของใครที่ไม่ขึ้นเนื้อเพลงหรือว่าเนื้อเพลงหายนะ ให้เราเนี่ยแคปหน้าจอบริเวณนี้ค่ะ แคปหน้าจอไปเลย บอกว่าเนื้อเพลงในสตอรี่หาย เดี๋ยวน้ำจะแคปหน้าจอนะคะ จากนั้นก็กดเรียบร้อย ทีนี้ ก็ให้เรากดคำว่าแชร์ ทีนี้ให้เรากดแตะเข้าไปนะคะ กดไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะ กดไปที่เกิดข้อผิดพลาดขึ้น กดไม่ใส่ในรายงาน กดกากบาทรูปภาพดังกล่าวออกค่ะ แล้วก็นำเข้ารูปภาพที่เราแคปหน้าจอไปเมื่อสักครู่ ก็คือรูปภาพที่เราจะสื่อว่า นี่นะ เราเลือกเพลงที่มีเนื้อเพลง แต่เนื้อเพลงกลับไม่ขึ้น หรือว่าเนื้อเพลงหายนะคะ ให้เรานำเข้ารูปภาพดังกล่าวที่เราแคปมาเมื่อสักครู่ อัปโหลดจากโทรศัพท์ จากนั้นก็นำเข้ารูปภาพดังกล่าวค่ะ อ่ะ ทีนี้เราจะเห็นหัวข้อคำว่า อธิบายปัญหา อธิบายปัญหา ให้เราอธิบายไปว่า เนื้อเพลง ในสตอรี่ Facebook ไม่ขึ้น หรือหาย ทั้งที่ มีข้อความแจ้งว่า เพลงนี้มีเนื้อเพลง และก็กดไปอีกทีนะคะ ทุกคนพิมพ์ไปว่า โปรดแก้ไขปัญหานี้ให้ที จากนั้นก็ให้เรากดส่งมุมบนขวามือค่ะ เขาก็จะขึ้นขอบคุณสำหรับความคิดเห็น เพียงเท่านี้นะคะ เราก็รอนะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือบางคนอาจจะนานหน่อย หรือบางคนปัญหานี้อาจจะแก้ไม่ได้เลยก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลองเสี่ยงๆดูเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับใครที่ไม่เข้าใจในส่วนไหนหรือว่างงในส่วนไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ค่ะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ